สำหรับเรื่องแรกนะครับ ขอเริ่มต้นที่ The Daily Hold กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ มีนักวิเคราะห์นะครับจากทาง CoinShares เนาะ Head of Research นะครับได้ พูดถึงนะครับในเรื่องของ Bitcoin เนี่ยว่ามีโอกาสที่จะพัมขึ้นมากว่า 600%เลยนะเพื่อนๆนะถือว่าเยอะมากๆหรือว่า 6 เท่านั่นแหละนะครับ ซึ่งเหตุผลก็น่าสนใจนะครับ คือเขาบอกว่าเป็นในเรื่องของจำนวนเงินที่ใหญ่แล้วก็มหาศาลของสถาบันการเงินแบบดั้งเดิมหรือว่า traditional finance นั่นแหละนะครับที่มีโอกาสที่จะหลั่งไหลเข้ามาในโลกคริปโตนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยในณขณะนี้นะ asset ที่ทางสถาบันการเงินอยู่หรือว่าโบรกเกอร์ต่างๆ หรือว่าแบงก์บริษัทการลงทุนอะไรก็ว่ากันไปที่ทางสหรัฐเนี่ยมูลค่ารวมๆนะปาเข้าไปกว่า 48 trillion 48 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐโอ้โหเยอะมากเลยนะ เยอะมากเลยนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าสมมติถ้ามีแค่ 10%ของกลุ่มโบรกเกอร์หรือว่ากลุ่มในด้านของ sector finance เนี่ยแค่ 10%นะ เฮ้ย เอาแค่ 1%ของเขาอะมา ลงทุนใน Bitcoin นะครับนะ มันจะมีมูลค่าประมาณ 14 billion เพื่อนๆ หรือว่าราวๆ 14,000 15,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งก็มีโอกาสที่จะ push ให้ราคา Bitcoin เนี่ยไปได้ถึง 140,000 เหรียญนั่นเองนะครับนะ อันนี้ก็ถือว่าน่าจับตามองไม่น้อยนะครับ น่าจับตามองไม่น้อย แล้วก็ถ้าเราดูชาร์ตนี้นะครับ ถ้ามีเม็ดเงินต่างๆ หลั่งไหลเข้าไปประมาณนี้เนาะ อันนี้คือ US ดอลลาร์นะครับ เข้าไปกี่หมื่นล้านก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้เป็น price projection นะครับว่าราคาน่าจะถึงประมาณนี้เพื่อนๆมองกันยังไงคิดเห็นกันยังไงสำหรับข้อมูลของทาง CoinShares ก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูreport CoinShares ล่าสุดนะครับ flow เม็ดเงินที่หลั่งไหลเข้าไปในโลกคริปโตเนี่ยถือว่าเยอะเป็น 3 สัปดาห์ติดต่อกันแล้วนะครับ เป็น all time high peak ขึ้นมาในช่วงนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราดู เหรียญต่างๆนะครับที่ได้รับความนิยมเยอะที่สุดก็คือ Bitcoin นั่นเองเนาะกว่า 240 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงในเรื่องของ ethereum นะครับ 49 ล้านเหรียญนะครับแล้วก็มี Solana ด้วยนะแล้วก็มี Cardano นิดหนึ่งนะครับแต่ Asset อื่นๆนะครับหรือว่าเป็น Multi Asset ตรงนี้จะติดลบลงไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ Litecoin ลดลงไปแล้วก็การ short Bitcoin หายไปเยอะแล้วนะครับแล้วก็ XRP เม็ดเงิน flow out ออกไปอย่างมีนัยสำคัญในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้เราได้พอเห็นว่าเม็ดเงินต่างๆ จากรายใหญ่ไปทางไหนกันบ้างในณขณะนี้นะครับรวมถึงล่าสุดนะครับผมเห็นมีข่าวนะว่าทาง Valkyrie นะครับที่ได้ยื่นขอ Spot Bitcoin ETF นั่นแหละนะครับตอนนี้เข้าไปจับมือกับทาง CoinShares นะครับอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนิมิตหมายที่ดี หรือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อาจจะบอกเราได้ว่าเฮ้ยแบบนี้ อาจจะผ่านจริงๆแล้วหรือเปล่า <laughs> อาจจะผ่านจริงๆแล้วหรือเปล่าเนาะเพราะว่าถ้าไม่ผ่านเนี่ยเขาคงไม่ไปจับมือกันหรือเปล่า อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่กำลังคุกรุ่นเกิดขึ้นหลังบ้านโดยที่เรายังไม่รู้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ต้องไปว่ากัน แล้วก็รอจับจ้องกันให้ดีว่าหลังจากนี้ Spot Bitcoin ETF จะผ่านหรือไม่นะครับ แต่ก็โอเควันที่ผ่านมาเนาะคือ reject ไปไม่ใช่ reject delay นะครับ delay ไป 3 บริษัทเลยนะครับนะ3 firm เลยก็ถือว่าเป็นเรื่องนึงที่ดีที่ความกังวลในเรื่องของ Spot Bitcoin ETF ว่าจะยังไงเนี่ยจะได้จบไปในปีนี้นะครับซึ่งเดือนหน้าก็น่าจะเป็นเดือนที่ชิวๆนะครับถ้าไม่มีเรื่องที่มากดดันตลาดเราก็ขอให้ซานต้าพาเราไป moon ละกันนะครับแล้วก็ถ้าเราดูชาร์ตนี้นะครับจากทาง Crypto Lover นะครับก็ได้เติมกาวกันให้อีกแล้วนะครับเรียกได้ว่า RSI Week นะนี่คือ time frame ระดับสัปดาห์นะครับอยู่เหนือโซนที่อยู่เลเวลประมาณสัก 70 หรือว่าเริ่ม heat แล้วหรือว่าเครื่องเริ่มติดแล้วในขณะนี้นะครับถือว่าเยี่ยมเลยนะแล้วก็ถ้าเราดูนะในช่วงราคาที่พัมขึ้นมาเนี่ย RSI ก็คือสูงขึ้นด้วยนะครับไม่ได้จะเกิด bearish divergence อะไรแต่อย่างใดใน time frame ระดับ week แต่ก็โอเค time frame ระดับ day อาจจะมี bearish divergence ก็ว่ากันไปนะครับแต่ถ้าเราดูระดับใหญ่ๆแบบอาทิตย์เนี่ยเฮ้ยตอนนี้ดูดีนะตอนนี้คือดูดีนะครับคือ RSI อยู่เหนือ 70 ไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้เกิด divergence อะไรแต่อย่างใดซึ่งถ้าเราดูก่อนอันนี้ในตอนปี 2021 เวลาที่ RSI อยู่เหนือ 70 ได้เมื่อไหร่เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกรอบสีเขียวตรงนี้กรอบสีเขียวตรงนี้ที่พัมขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับในช่วง Pre-run นะครับในช่วงที่ก่อนเกิดโควิดนะครับ RSI อยู่เหนือ 70 อยู่เหนือ 70 ก็พัมขึ้นมาแบบนี้ ก็พัมขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าเราดูในช่วงตอนปี 2017 นะครับ RSI อยู่เหนือ 70 ได้เมื่อไหร่เกิดเป็นขาขึ้นไปเลยนะครับนะแล้วก็พอเกิดในเรื่องของตัว bearish divergence ราคาสูงขึ้นแต่ RSI ชักเริ่มปักหัวลงเนี่ยชักเริ่มที่จะไม่ทำจุดสูงสุดใหม่โอเคอาจจะเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังอันนี้คือในไซเคิลก่อนหน้านี้เนาะซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะครับนะคงจะตอบไม่ได้ว่าจุดนี้ที่เราอยู่จุดนี้ที่เราอยู่กำลังจะเป็น สิ่งที่กำลังจะมาได้หรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆนะครับ address ที่ถือ Bitcoin 1,000 Bitcoin ขึ้นไปนะครับในขณะนี้สูงขึ้นจนเป็น all time high แล้วในตอนนี้นะครับหรือว่าคนที่มี Bitcoin เป็นพันนะเป็นพัน Bitcoin นะครับถือว่าเป็นรายใหญ่อยู่เหมือนกันนะตอนนี้สูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าเราดูนะฮะถือว่า Bitcoin ที่อยู่ในกระเป๋าของคนที่ถือเป็นพัน Bitcoin ขึ้นไปเนี่ยตอนนี้ปาเข้าไปกว่า 7.6 ล้าน Bitcoin ในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะถือว่าเป็นการเติบโตอย่างก้าวกระโดดแล้วก็ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ต้องรอดูว่ารายใหญ่ต่างๆเหล่านี้ จะดอยหรือเปล่าเพื่อนนะครับน่าจะดอยหรือเปล่าหรือว่าจะคิดถูกนะครับอันนี้ผมคงจะตอบไม่ได้แต่ถ้าเรามองว่ารายใหญ่เขาคงฉลาดอยู่แล้วถูกต้องไหมเขาคงมีอะไรที่ เตรียมตัวเตรียมการอะไรอยู่แล้วหรือว่าเรามองว่าเขาน่าจะคิดถูกก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ชาร์ตกันบ้างนะครับก็ถือว่านิ่งๆทรงๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะเพราะว่ามีเรื่องของความกังวลนะครับของSpot Bitcoin ETF นั่นแหละนะครับก็โอเคตอนนี้ delay ไปหมดละทั้ง3เจ้านะครับก็ถือว่าเยี่ยมเลย ตัดสินในรอบหน้าก็คือ เดือนมกรานะครับเดือนมกราคมปีหน้าเลยนะครับนะแล้วก็เดือนมีนาคมปีหน้าเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเดือนหน้าเดือน ธันวาเราจะไม่มีอะไรมากวนใจเราอีกแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของ Spot Bitcoin ETF นะครับซึ่งถ้าเราดูราคาในขณะนี้ถือว่า ก็ยังทรงโอเคอยู่นะยังทรงปกติอยู่นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเราดูก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่า MACD ระดับ Day ตัวนี้มัน cross ลงมาอยู่นะมัน cross ลงมานะครับซึ่งเราไม่รู้เลยว่ามันจะบีบตัวกลับขึ้นไปได้เมื่อไหร่นะแต่ถ้ากลับขึ้นไปตรงนี้ก็น่ารุ้นอยู่ไม่น้อยนะครับแต่ในขณะนี้ยังไม่ใช่นะตอนนี้ยังปักหัวลงอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งก็ต้องรอดูว่า12 ชั่วโมง12 ชั่วโมงหรือว่า4ชั่วโมงจะเริ่มบีบตัวขึ้นหรือยังแต่ตอนนี้4ชั่วโมงเริ่มบีบตัวขึ้นแล้วแต่บันนี้4ชั่วโมงมันอาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับเราอาจจะต้องมาดู12ชั่วโมงนะ12ชั่วโมงก็ทำทรงนะทำท่าทำทางว่าจะบีบตัวมาหลายรอบ3รอบแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่สำเร็จสักทีนะครับก็ต้องรอดูว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่สามารถบีบตัวได้หรือไม่สำหรับ12ชั่วโมงนะครับซึ่งถ้า12ชั่วโมงบีบตัว Day ก็มีโอกาสที่จะมีลุ้นที่จะ cross กลับขึ้นมานั่นเองนะครับนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่น่าลุ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ถ้าเราดูราคา Bitcoin เนาะก็เบรกกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้ขึ้นมานะครับซึ่งในขณะนี้มันก็ยังอยู่เหนือกรอบตรงนี้ได้นะอยู่เหนือสามเหลี่ยมตรงนี้ได้นะครับยังไม่ได้ว่าจะหลุดอะไรแต่อย่างใดนะครับก็ถือว่ามีลุ้นอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ถ้าเราวัดเป้าเนาะของ ความสูงนะครับของโพด้ามโพด้ามธงตรงนี้นะครับแล้วก็ยกขึ้นไปแบบนี้จะสังเกตว่าเป้าหมายก็จะอยู่ที่ราวๆ 43,000 นะครับก็ต้องรอดูว่าจะไปได้หรือไม่นะครับผมนะก็เดี๋ยวยังไงจะมา Update ในกลุ่ม เอาไว้ให้บ่อยๆแล้วกันเนาะเผื่อถ้าเจอชาร์ตไหนที่น่าสนใจหรือว่ามีการบีบตัวอะไรแบบนี้นะครับถ้าใคร ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็สามารถเข้ากลุ่มฟรีกันได้ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับสามารถที่จะประหยัดค่าธรรมเนียมในการเทรดในทุกๆออเดอร์ lifetime เลยนะตลอดชีวิต 20% นะครับนะประหยัดกว่าค่ายเหลืองไป 20-30% นะก็จะได้เป็นการลดต้นทุนของเราด้วยแล้วก็เป็นการกระจายความเสี่ยงแยกไปยังที่อื่นด้วยไม่ได้เอาไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวนะครับนะก็ลองเข้าไปเช็คแล้วก็พิจารณากันดูแล้วกันถือว่าเป็นหนึ่ง exchange ที่ติด top 3 มี Proof of Reserve เอาไว้ให้เราได้เช็คกันอยู่แล้วนะครับกดคลิกเข้าไปดูตรงนี้กันได้เลยนะครับซึ่งถ้าเราดูในขณะนี้ก็ถือว่า OKX มี Proof of Reserve เอาไว้ให้เช็คกันได้นะครับ Total Asset เราๆ 12,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ถือว่าเยอะเนาะแล้วก็ถ้าเราดู Derivative Exchange ต่างๆนะครับก็ถือว่าติด top 3 ของโลกในขณะนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวดีๆแล้วกันเนาะที่มีมาให้กับแฟนๆนะครับแล้วก็ใครที่สมัคร OKX อยู่แล้วอย่าลืมเข้ากลุ่ม Exclusive แล้วก็เข้ากลุ่ม Facebook กันได้เพื่อที่จะดูเนื้อหาย้อนหลังหรือว่าดูไลฟ์ย้อนหลังกันได้เลยนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ ชาร์ต Altcoin Market Cap ที่เอา Bitcoin ออกไปกันบ้างนะครับถือว่าชาร์ตนี้น่าสนใจนะจากทางคุณ เพนโทชิใช่ไหมเพนโทชินะครับก็ถือว่าชาร์ตนี้นะครับก็คือเป็นชาร์ตอาทิตย์นะเรียกได้ว่าเบรกขึ้นมาเนาะ1แล้วก็ลงไป2นะครับในขณะนี้ก็ลงมา retest นะครับสำหรับหัวเดิมนะหรือว่าจุด peak เดิมตอนปี 2018 นะครับในขณะนี้ก็ดูเหมือนว่าแนวนี้จะเป็นแนวที่ค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ากำลังที่จะเบรกขึ้นไปได้แล้วนะครับนะกำลังที่จะเบรกขึ้นไปได้แล้วในตอนนี้นะครับสำหรับ altcoin market cap ทั้งหมดรวมกันนะอารมณ์แบบ index นะครับในณขณะนี้ก็ต้องรอดูว่าเอาคอยตัวไหนที่จะพัมนะครับซึ่งถ้าเราดู volume ในช่วงนี้ก็ถือว่าสูงขึ้นมานะครับสูงขึ้นมาถ้าเราดูนะปกติมันลดลงไปเรื่อยๆเนาะลดลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเริ่ม peak ทำจุดสูงสุดใหม่ได้ในรอบหลายๆเดือนนะครับในช่วงนี้นะก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ต้องจับตาเนาะสำหรับชาร์ตสัปดาห์ของ altcoin market cap นะครับแล้วก็ถ้าเราซูมเข้าไปอีกนิดนึงนะครับของทาง The Scraping Pro นะครับจะสังเกตได้เลยว่าตอนนี้มันเบรกขึ้นมาแล้วนะครับมันเบรกขึ้นมาเล็กๆตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้เป็นชาร์ตที่อาจจะใหญ่นิดนึงนะแต่ก็ถือว่าทำให้เราได้เห็นภาพรวมของตลาด เอาคอยได้เป็นอย่างดีในณขณะนี้นะครับซึ่งถ้าเราพูดถึงเอาคอยนะครับล่าสุดทาง WorldCoin นะครับก็ได้ให้ทางคุณแซมอัลแมนหรือว่า CEO เนี่ยออกจากตำแหน่งนั่นเองนะครับนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเอาใครเข้ามาใหม่นะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นพอมีข่าวนี้ออกมาเนี่ยเหรียญ WorldCoin ก็ได้ร่วงลงไปนะแบบที่เราได้คุยกันไปในไลฟ์ก่อนหน้านี้นะครับแต่ประเด็นคือราคาก็สวนขึ้นมาแบบที่เราได้กะหรือว่าได้คุยกันไปในไลฟ์นั่นแหละนะครับเพราะว่าบางทีแล้วสิ่งที่หลายๆคนมองไปซ้ายบางทีตลาดไปขวาหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่าตลาดมันจ้องจะเล่นงานคนส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับรวมถึงมีข่าวลือๆออกมานะฮะว่า ตอนนี้บอร์ดบริหารนะครับได้ พูดคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับที่จะเอา คุณแซมอัลแมนกลับมานะครับนะ <laughs> ก็ถือว่าแปลกๆดีนะครับมาจากทาง Work นะก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นอะไรนะครับนะแล้วก็ไม่รู้ว่าพอมีข่าวนี้ออกมาไม่รู้ว่า WorldCoin จะพัมหรือว่าจะดำนะครับระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับแฟนๆเหรียญ altcoin นะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานกันด้วยนะครับหวังว่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีวันหยุดกันด้วยนะสวัสดีครับ